อายาบังเด้
ขออนุโมทนาทุกท่านที่เดินทางไกลรอนแรมมาทั้งคืน
ไม่คลิปค่ะ
บางคนก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนมาถึงตอนเช้า มาถึงแล้วก็ถ้าไม่มีที่อาบน้ำอาบท่าก็แวะมาอาบที่วัดได้มาแวะมาดูมา ชำระล้างร่างกายเรียบร้อยคืนนี้เตรียมตัวชม หมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยบอสโจโยมนินทร์ แล้วก็ทีมงาน แล้วยืนหนึ่งก็คืออีหลานางน้อยหรือเจ้านางน้อย อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของ แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นั่นเองก็ขออนุโมทนาเจริญพร
<laughs> ขอหวย
ย่างขาพอดี
เอาเอา
บาทเอาหกสิบ ขาดผมพอดีย่างขาด
เมื่อกี้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ออกไป ออกไปออกเครื่องไปครับ
สั่นจนเมื่อยเหมือด ก็ไก่ผับ
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย กอไก่ โอ้เครื่องประดับ มาพี่น้องมา มา มาจกไข่ ต้องใช้เครื่องเสียงด้วยมาจกไข่ จกไข่สอง
อยากได้ตะกร้าเลยนะบ่ได้จักเทือ
เพื่ออะไร
ตะกร้าหิวมากตะกร้ามาก กอไก่ ขยาวอันแน่นๆนะ ใช่
ขอไก่กอขอคอเลย
ต้องขยาวอันแน่นๆอันนั้นใช่
สบายสบายแล้วผมได้เอาไปกินหัวหินสบายแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่ที่มานะครับ ถ้าคนไหนไม่ถึงห้าร้อยไม่ให้ขึ้นรถนะครับผม
ขออนุญาตกองอำนวยการของ ตักไข่ปลาพาโชคขอประกาศชื่อนิดหนึ่ง ขออนุโมทนาคุณจิรวรรณทองชัยร่วมสมทบทุนสองร้อยบาท คุณบางออนน้ำท่วมหนึ่งร้อยบาทคุณอรนุชบุญนำ หนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนา
เดี๋ยวไปอย่าง
ต่ำเจ้าเขาวะ
เฮ้ย
ต่ำเจ้าว่าเขาเขา
แล้วรถไปจังไดมันบ่มีหม่องจอดแกรถไป
ขายดีๆนะครับ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆอุ๋งอิ๋งประเดิมให้แล้วนี่
แสดงว่าเป็น
เลือกเลย
เป็น เอฟ ซี น้องมันเนี่ย
ยังเลยน้องบ่อย
ไปวิ่งตามงานที่น้องไป
เดี๋ยวก่อนไปซื้อของก่อนแป๊บนึง
หน้าร้านนี่แหละหน้าร้านใช่ไหมนี่วันนี้น้องเข้ามาร้านเลย
เออ
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ยปกติเรามีร้านประจำที่ไหน
หนูขายตาม
ไปไหมไปใช่รวมเพิ่น
งานแบบ
หรือจังได
ตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเจอน้องล่าสุดตอนคนเดินศรีสะเกษ
น้องดาวถ่าย
เลือกเลยเลือกเลย
ต้องการชายเลี้ยง
บ่ได้เงินมาจักบาทรถในกระเป๋านางมีสองสามพันบอก
เลือกเลยลูกหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
นี่
ครับก็
เจอน้องไหวเราแล้ว
ว่า
ทีมงานก็มาซื้อบ่อยอยู่ ตอนเวลาไปวิ่งงาน
อืม
แถมหนึ่งลูก
ซื้อเลยหมอซื้อหมอ
กำไรมีอีกนะเธอเอากำไรให้น้องเลยไหม
กำไรเนาะ
แฟนกับ
น้อง
สวยแล้วค่ะ
ดูกำไร
คุณ
เที่ยวกำไรให้
คุณสวยแล้ว
เที่ยวเลย
แต่งตัวปานสิบขี่เนาะ
หูเรื่องบ่เลยบอกสวยแล้วยังบังเฉย
ไม่เล่นกันยางได้ป่ะนี่ต่ออีกได้งามๆใครครับสันดานมันเป็นแนวนั้นครับบังโลด
ยังวันนี้
เครื่องประดับ
ต่างหูก็มีนะคะ
ดีตัวก็บ่อยอย่าง
น้องเลย
อันนี้ไง
ไปส่งแน่ไปซื้อเซ็ตหก
ของเด็กหน่อย
ฮอด
พ่อสิไปซ้าย
ก็มี
พารากอน
กำไรนั่นเหรอ
ก็รับคนละครึ่งด้วย
พักมาสองอาทิตย์แล้วนะ
ป่าพี่จิ๊กโทรศัพท์เครื่องนั้นไปอีกเลยไอโฟนสิบเจ็ด
เออโอสวาในสาธุ
มีอีกนะ เป็นกำไรแบบ เป็นดอกไม้ก็มีนะเธอกำไรอันหนึ่งอยู่ไหนเธอ เออกำไรแบบเขาเรียกว่ากำไรเนาะ
เหมาเลยลูกสาวผู้การจะจ่าย
อยู่ไหนอะ เอาลงให้หน่อย น้องจะดู กำไรที่ขายดีไอ้ตัวนั่นน่ะ
อ๋อนี่
โอ้ยมีตุ้มหูอันนี้อ่ะ หูหอยสัง
ชมพูหอยสัง
บอกท่านขาดข้ามเนาะ
อุ้ยงามตัวอีล่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่
ชมพูหอยสัง
คุณหมอได้น่ะ
นู่นแต่ว่าหมอนุ่นมองหน้าเมื่อกี้หมอนุ่นมองหน้า
เขาเรียกคุณหมอคุณหมอหัน
หมอดูหมอนี่หมอนี่มองหน้า เริ่มแล้วพ่อพ่อสันดานเริ่มแล้ว โอ้อันนี้กันตาหา
ขนาดว่าตะเวนว่าตกนี่นี่
เออ
ตะเวนตกนี่ซ้ำไหน
อุ้ยน้องกับตาบอล
คนไทยแล้ว
กดข้างๆก็ได้ค่ะ
เอาไปเขียน
พอแล้ว
หลานมีสองร้อย
เจ้าของร้านตื่นเต้นด้วยเนี่ยหายใจแง่ๆเลย
โอ้ยนี่กำลังมาแรง
เอาแค่ร้อยเดียวพอค่ะ
อืม
หนูอยากได้ตังหูไหม
หยิบเลย
แถมอีกอันหนึ่ง
หนักหนักเกินนะ
พอกันคลิปหน้าจ้า